อ่ะวันนี้เรามาเรียนเรื่องการขยายพันธุ์ผักสวนครัว
ครูอันนี้คำตอบให้
อ่ะ ทำไมเราต้องขยายพันธุ์ผักสวนครัวด้วยเขาบอกว่าเป็นการเพิ่มจำนวนให้มีปริมาณผักเนี่ยมากขึ้นกว่าเดิม โดยคงไว้ลักษณะเดิมคุณภาพเดิม หรือให้ดีมากกว่าเดิม
ค่ะเนี่ยไปปัสสาวะค่ะ
โอ้
ครับผม อ่ะเขาบอกว่าการขยายพันธุ์เนี่ย มีด้วยกันอยู่หลายวิธี เช่นเพาะเมล็ด แยกหัวหรือหน่อ และการปักชำ จริงๆมีประมาณ 7-8 วิธีเลย แต่วันนี้เราจะเรียนแค่3วิธีพอ
โอ้มันยาวอ่ะครู จะเอาคำตอบให้
อ่ะวิธีแรก การเพาะเมล็ด เขาบอกว่าเป็นการที่เราเนี่ย นำเมล็ดพืช ที่ดีๆอ่ะที่เขา
ครูแป้หน้านี้ใช่ไหมครู
ใช่ครับ อ่ะ
เอ๊ะ
ที่เขาคัดมาให้เราแล้ว แล้วเราก็ปลูกโดยการหว่านหรือโรยลงบนดิน ที่เตรียมไว้เช่น คะน้าผักกาดมะเขือ นี่แบบนี้เลย
โอ้เคยปลูกกับครูเขียว ปลูกกับครู
อ่ะข้อดีของการเพาะเมล็ด เขาบอกว่าได้ผลผลิตมะได้ผลผลิตเยอะ และก็ปลูกง่าย แต่ว่าข้อเสีย ก็คือใช้เมล็ดพืชจำนวนมาก และต้นไม้อาจจะกลายพันธุ์ได้
โอ้โห
หนูก็ไม่ได้กินแบบ
แต่วิธีนี้ก็ง่ายง่ายที่สุดจริงๆนะ แค่เราไปซื้อเมล็ดมา แล้วเราก็โรยลงดิน
ก็มาวางในดิน
แล้วเราก็รดน้ำทุกวัน แค่นี้เองง่ายมากวิธีนี้
ง่ายจัง
อ่ะยกตัวอย่างเช่น นี่ การเพาะเมล็ดต้นฟักทอง
ครูค่ะ
เราก็ เรียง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 หรือจะโรยเลยก็ได้
โอ้โห
แล้วเราก็รดน้ำทุกวัน พอเวลาผ่านไปปุ๊บ
มันก็จะเป็นต้นฟักทอง
จากเมล็ดก็จะกลายเป็นต้นกล้า โตขึ้นมาหน่อยหนึ่ง แล้วพอเวลาผ่านไปอีกสักพักหนึ่ง ก็จะกลายเป็น
ต้นฟักทอง
ฟักทองต้นใหญ่ๆที่มี ลูกแล้ว
นั่นนะครูตรงนู้นก็มีนะโรงเรียน
หรือต้นคะน้าก็ได้ เอาเมล็ดคะน้าโรยไป
แล้วก็ปลูกปลูก
นี่พอเวลาผ่านมาก็กลายเป็นต้นกล้า และกลายเป็นต้นคะน้า
ต้นกล้าแล้วก็กลายเป็นต้น
วิธีการแยกหัวหรือหน่อ
ไม่เลยทีนี้ ฮะ
คุยอะไรกันเอง อ่ะ การแยกหัวหรือหน่อ เป็นการขยายพันธุ์พืช โดยการที่เราเนี่ยนำหัวหรือหน่อจากต้นเดิม มาปลูกเป็นต้นใหม่ เช่น ต้นขิงข่าหัวหอม มาดูกันว่าปลูกยังไงบ้าง
ใส่ข้าว
อ่ะข้อดีของการแยกหัวหรือหน่อ คือต้นไม้จะไม่กลายพันธุ์ ข้อเสียก็คือ ได้ผลผลิตน้อย แล้วก็มีวิธีการปลูกหลายขั้นตอนเลย อ่ะเช่นต้นหอมแดง นี่เอาหัวมา ปลูกแล้วก็รดน้ำไว้ทุกวันเหมือนกันเลยตะกี้นี้ แล้วต้นก็จะค่อยๆงอกออกมาจากหัว จนยาวแบบนี้เลย
เหมือนกัน
ว่าต้นหอม
หรือต่อมาต้นกระเทียม
ต้นกระเทียม
นี่ค่อยๆออกมาจากกลีบ ทีละกลีบทีละกลีบ
เริ่มออกก็ปลูกขายได้เลยนะเนี่ย
นี่ หรือข่า
เอาไปขายได้เลยนะ
แบ่งหัวข่าออกมา แล้วก็มาปลูกได้เหมือนกัน หรือว่าขิงนี่ก็ได้
ขิง ขิง กินขิง
อ่ะ
เนาะ
อุ้ยจะจบแล้วไวจัง กี่นาทีแล้วเนี่ย แป๊บเดียวเอง
หก
อ่ะต่อมา วิธีการสุดท้ายวิธีการตอนกิ่ง
ว้าว ก็จะฆ่าเลย
อ่ะ เขาบอกว่า
ค่ะ
การตอนกิ่งเนี่ยทำกับส่วนที่เป็นกิ่งของพืชกิ่งไม้อ่ะ ทำให้พืชเนี่ยเกิดรากในขณะที่ยังอยู่ติดกับต้นไม้ พอเมื่อ กิ่งที่เราทำไว้เนี่ยออกรากแล้วเราก็จะตัดกิ่ง ออกไปชำก่อน พอต้นไม้แข็งแรงปุ๊บเราก็เอามาปลูกลงดินได้เลย เดี๋ยวมีวิดีโอให้ดูว่าเขาทำยังไงบ้าง อุ้ยกด
ยังไม่ได้ยินเสียง
เช่นต้นโกศล
ว้าวสวยอะพี่ สวยมาก นี่ไงในนี้ก็มี
อ่ะข้อดีและข้อเสียของการตอนกิ่ง เขาบอกว่าใช้ข้อดีคือใช้วัสดุและเครื่องมือน้อยต้นไม่กลายพันธุ์ แต่ข้อเสียก็คือต้นใหม่จะไม่มีรากแก้ว รากแก้วคือรากอันใหญ่ๆต้นไม้มันจะมีสองราก รากแก้วกับรากฝอย เดี๋ยววาดให้ดู สมมติอันนี้คือต้นไม้ มันก็จะมีรากแก้วรากใหญ่ๆ แล้วก็จะมีรากฝอยแตกออกมา ช่วยในการหาอาหาร รากแก้วก็จะช่วยยึดเกาะต้นไม้ให้แข็งแรงเวลาลมพัดอะไรก็จะได้ ไม่ล้มง่าย
หนูรู้เลยครูหน้าบ้านหนูต้นเบลเลอร์เลย กัดกัดก็เคยเห็นค่ะ
อ่ะวิดีโอสุดท้ายให้ดูแล้วจะจบแล้ว อ่ะการคัดเลือกพันธุ์
ว่า
ผักสวนครัวเอามาปลูก
เนาะ โอเค
แต่เพิ่งนะทางนู้นได้ยินเสียงไหมเอ่ย เสียงของวิดีโออ่ะ ถ้าเกิดไม่ได้ยินเดี๋ยวครูอ่านให้ฟัง
ได้ยินครู
ไม่ได้ยินใช่ไหม
ได้ยินครับ
อ่ะไม่เป็นไรถ้าไม่ได้ยินเดี๋ยวครูอ่านให้ฟัง
ครับ
อ่ะจะใช้ต้นไหนขยายพันธุ์ดีนะ อย่างแรกเราก็ต้องเลือกต้นพันธุ์ที่ดีก่อน นี่เขาบอกว่า2ต้นนี้ ให้ลูกเยอะ และลูกมะนาวมีน้ำเยอะ และต้นไม้เนี่ยก็ต้องไม่มีโรคไม่มีแมลง นี่ สุดท้ายเราก็เลือกได้ต้นนี้ต้นหมายเลขหนึ่ง
ต้นนี้แหละ
อ่ะ เวลาเราจะเลือกกิ่งเราก็ต้องเลือกกิ่งที่จะตอนต้องไม่แก่หรือไม่อ่อนจนเกินไป
กิ่งอ่อน
นี่กิ่งอ่อนก็จะมีแต่สีเขียวอ่อนกิ่งแก่ก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้ม กิ่งที่ไม่อ่อนไม่แก่ก็จะเป็นออกเขียวๆน้ำตาลน้ำตาลแบบภาพเลย
โอ้สองอันนี้ผิดไม่ถูก
อ่ะ เขาบอกว่าให้เราควั่นก็คือเอามีดเนี่ย แต่ถ้าเกิดเราจะทำมีดมันมีคมอันตรายถ้าเกิดว่าเราจะทำควรมีผู้ใหญ่อยู่ใกล้ๆนะ
ให้ผู้ปกครอง
ให้เราเอามีดเนี่ย
ผู้ปกครอง
ค่อยๆกรีดบริเวณ เหนือหรือข้างล่างตาไม้ กรีดลงมาประมาณ2เซนติเมตร แล้วก็ลอกเปลือกไม้ออกจากกิ่ง แล้วมันจะมีเนื้อเยื่อขาวๆอยู่ตรงรอบๆไม้ให้เราเอามีดของเราเนี่ยขูดออกให้หมดจนเหลือแต่แกนไม้ แกนไม้ก็จะเป็นสีขาวๆเลย ให้เก็บไว้ อ่ะต่อมาเขาบอกว่าให้เอาขุยมะพร้าวที่เรา ใส่ไว้ในถุงพลาสติกเนี่ย จุ่มน้ำเอาไว้ให้ชุ่มเลย แล้วก็เอามา ประกบกับตรงแกนไม้ตะกี้นี้ แล้วก็เอาเชือกมัดให้แน่นเลย นี่ พอเวลาผ่านไปสักประมาณเดือนหนึ่ง มันก็จะมีรากค่อยๆแตกออกมาจากบริเวณที่เราคว้านไว้
หนูขอไปดูปู่ก่อนนะคะ ตอนเที่ยงนั่งดูปู่
ครับผม อ่ะพอตะกี้รากงอกแล้วเราก็ตัดกิ่งออกเลย เอามาไว้ลงในถุงก่อน
ปู่ทำอะไร
ครูลอง
โอ้
พอต้นไม้เริ่มแข็งแรงปุ๊บเราก็ย้ายจากถุงลงดินได้เลย
โอ้ โอ้
สวยมาก
อ๋อ
แล้วก็ลงดิน
อ่ะสุดท้าย ประโยชน์ของการขยายพันธุ์ผักสวนครัว เขาบอกว่า 1 ช่วยเพิ่มจำนวนผักสวนครัวให้มากขึ้น 2 เราก็จะมีผักไว้รับประทานที่บ้าน 3 ถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยทำเยอะๆหรือทำไม่เยอะมากเท่าไหร่ก็ ช่วยให้เกิดรายได้ ถ้าเกิดมันปลูกเยอะปุ๊บ กินไม่ทันเราก็เอาไปขายคนข้างบ้านต่อ ให้เราจะได้มีค่าขนมเอาไว้กิน อ่ะข้อ 4 ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เผื่อบางคนว่างๆทำอะไรดีนะ ปลูกต้นไม้ขายดีกว่า
โหเดี๋ยวเผาตรงนู้น
อ่ะสุดท้ายถ้าเกิดเราทำบ่อยๆปุ๊บ เราก็จะมีความชำนาญ ในการขยายพันธุ์พืช จบแล้ว
แค่นี้
อ่ะเข้าสู่งานในวันนี้
ก็เสร็จ เดี๋ยวไปหา Google เลย
เอาสมุดขึ้นมา เขียนวันที่ให้เรียบร้อยเลย
มี Google อะไรก็ง่ายไปหมด
เขียนตั้งนานแล้วค่ะ
เอาครู แปะ
หนูไม่รู้ว่าจะ
แปะ
ว่าหนังสือหรือว่าต้อง
เขียนอย่างนี้สามข้อเลยนะครู
ครูคะให้ทำอะไรคะ
อ่ะ ให้เรา บอกประโยชน์ของการขยายพันธุ์ผักสวนครัว มา6ข้อ
ไม่ให้เหรอครู
ครูจะให้เราคิดเพิ่มเองอีกข้อหนึ่ง
ไม่เอาห้าม
ครูมีให้แล้ว5ข้อ ให้พวกเราคิดเองเพิ่มอีก1ข้อโดยไม่ให้ซ้ำกับของครู
หนูลอกครูนะ ครู หนูลอกครูนะน่ะ